วัคซีนcovid -19 แต่ก่อนที่เราจะไปรู้เกี่ยวกับวัคซีนcovid -19 เราต้องรู้ก่อนว่าโควิดคืออะไร โควิด-19 คือเชื้อไวรัส โดยไวรัสโคโรนาถูกพบครั้งแรกในปี 1960 แต่ยังไม่ทราบแหล่งที่มาอย่างชัดเจนว่ามาจากที่ใด แต่ก็เป็นไวรัสที่สามารถติดเชื้อได้ทั้งในมนุษย์และสัตว์ โดยก่อให้เกิดโรคทางระบบทางเดินหายใจและทางเดินอาหาร ซึ่งก่อนหน้านี้มีการค้นพบไวรัสสายพันธุ์นี้แล้วทั้งหมด 6 สายพันธุ์ สายพันธุ์ที่กำลังแพร่ระบาดหนักทั่วโลกตอนนี้ เป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่เคยมีมาก่อน คือสายพันธุ์ที่ 7 จึงถูกเรียกว่าเป็นไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ และในภายหลังจึงถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่าโควิด-19 ต่อมาเรามารู้จักวัคซีนcovid -19 กันต่อเลย วัคซีนคือสารที่ฉีดเข้าไปสู่ร่างกายเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันโรค ทำมาจากเชื้อโรคที่ตายแล้ว หรือทำมาจากเชื้อโรคที่อ่อนแอจนไม่ทำให้เกิดโรคได้ โดยเมื่อฉีดวัคซีนเข้าสู่ตัวเราแล้ว ร่างกายเราก็จะสร้างภูมิคุ้มกันกับโรคนั้นขึ้นมา วัคซีนแบ่งเป็น 3 ประเภท ประเภทที่ 1 วัคซีน mRNA ย่อมาจาก
Messenger ribonucleic acid.
หรือวัคซีนชนิดสารพันธุกรรม วัคซีนกลุ่มนี้ใช้เทคโนโลยีใหม่สังเคราะห์สารพันธุกรรม mRNA ที่เฉพาะเจาะจงกับเชื้อไวรัส วัคซีนจะทำหน้าที่พา mRNA เข้าเซลล์และกำกับให้เซลล์ผลิตสารโปรตีนสไปค์ของเชื้อไวรัส ซึ่งโปรตีนนี้จะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สร้างแอนติบอดีขึ้นมาต่อต้านเชื้อ วัคซีนที่มีใช้ในปัจจุบันได้แก่ วัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ และวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นา ซึ่งปัจจุบันวัคซีน mRNA ถือเป็นวัคซีนcovid -19 ที่ทั่วโลกนิยมใช้มากที่สุด ประเภทที่ 2 วัคซีนที่ใช้ไวรัสเป็นพาหะ
Recombinant viral vector vaccine.
เป็นวัคซีนcovid -19 ที่ใช้ไวรัสตัวอื่นเป็นพาหะ แล้วฉีดเข้าไปในร่างกายมนุษย์ พัฒนาโดยการนำไวรัสที่ถูกทำให้อ่อนฤทธิ์ลงแล้ว หรือไม่สามารถแบ่งตัวได้อีก มาตัดแต่งพันธุกรรมเพื่อใช้เป็นพาหะ แล้วฝากสารพันธุกรรมของโควิด-19 เข้าไป ทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา ซึ่งเทคนิคนี้เป็นวิธีที่สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดี เนื่องจากเลียนแบบการติดเชื้อที่ใกล้เคียงธรรมชาติ วัคซีนชนิดไวรัลเวกเตอร์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันได้แก่ แอสตราเซเนกา บริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ประเภทที่ 3 วัคซีนชนิดเชื้อตาย
Inactivated vaccine.
วัคซีนกลุ่มนี้ผลิตโดยนำไวรัสโรคโควิด-19 มาเลี้ยงขยายจำนวนมาก และนำมาทำให้เชื้อตาย การฉีดวัคซีนจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสทุกส่วน เสมือนได้รับเชื้อไวรัสโดยตรง แต่ไม่ทำให้เกิดโรค เพราะเชื้อตายแล้ว เทคโนโลยีนี้เป็นวิธีที่ใช้กับตับอักเสบเอโปลิโอชนิดฉีด จึงมีความคุ้นเคยในประสิทธิภาพและความปลอดภัยมานาน แต่เนื่องจากการเพาะเลี้ยงไวรัสต้องใช้ความระมัดระวังมาก ทำให้ผลิตได้ช้าและมีราคาแพง วัคซีนที่มีใช้ในปัจจุบันได้แก่ วัคซีนซิโนแวคที่ผลิตโดยบริษัทซิโนแวคจากประเทศจีน และวัคซีนซิโนฟาร์มที่ผลิตโดยบริษัทไบโอจีนีเทคจำกัด ประเทศจีนที่แล็บปักกิ่ง ซึ่งวัคซีนโควิด-19 ที่จะนำเข้ามาใช้ในประเทศไทย 5 ยี่ห้อได้แก่ วัคซีนซิโนแวค วัคซีนซิโนฟาร์ม วัคซีนแอสตราเซเนกา วัคซีนไฟเซอร์ และวัคซีนโมเดอร์นา ฉะนั้นเราต้องรู้จักดูแล มีความรับผิดชอบ และป้องกันตัวเองให้ปลอดภัย